เจไจ๋แปน Channel
โอ้โห เจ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 ทำอะไรกันอยู่ครับ กำลัง
เดาะบอล
เดาะบอลเห็นเห็นกันอยู่ว่าเดาะบอลใช่ไหมพี่เจ พอดีเลยครับมีเพื่อนๆขอมาอีกแล้วว่าให้สอนเดาะบอลโดยใช้ข้างเท้าด้านในหรือที่เราเรียกว่า
แป
แปนั่นเองนะครับนี่แบบนี้แบบนี้มา
ก็นะคะ จุดสัมผัสบอลนะคะ อย่างแรกที่ต้องรู้เลยก็คือตรงนี้ประมาณตรงนี้ ใช้ตรงนี้เป็นจุดสัมผัสบอลนะคะ
อืม ใช่
ส่วนบอลก็นั่นแหละค่ะ เออตรงข้างล่างบอลตรงกลางพอดี
อ่าเรายกสูงประมาณไหนครับพี่จ๋าย
ยกสูงครับ ประมาณนี้
ไม่ต้องถึงกับขนานแต่ว่าเอาให้สูงสูง
ประมาณนี้ เอาละครับขั้นแรกที่ฝึกก็คือให้เราเดาะแล้วจับบอล ซ้ายขวาสลับกันนะครับข้างละหนึ่งร้อยครั้ง
ย้ำว่าต้องซ้ายขวานะทุกคน
อ่าเราจะต้องใช้สองเท้าให้ได้นะครับเล่นฟุตบอล เนี่ยทำไปนะครับหนึ่งร้อยครั้งหรือ สำหรับคนเริ่มใหม่ๆทำขั้นเนี้ยไปจนกว่าบอลจะนิ่งจนกว่าบอลจะขึ้นได้ตรงๆนะครับนี่
เพราะพวกเราทำครั้งแรกก็นานอยู่เหมือนกัน
อ่าทำไปเรื่อยครับจนกว่าจะกะน้ำหนักได้ถูกต้อง
ติดขั้นนี้นานมาก
นะครับ เดาะไปเรื่อยๆครับหนึ่งร้อยทีทั้งสองข้างแล้วก็ไปขั้นที่สองกันเลย
ขั้นที่สอง
ให้ เดาะ
ข้าง
สลับนะครับคราวนี้สองข้างหนึ่งสองแล้วจับอ่าพี่จ๋ายทำให้ดู
ถ้าเราฝึกข้างเดียวมันก็จะ
ข้างเดียวจะยาก
ยากมาก
ทรงตัวยากครับหนึ่งสองทำไปห้าสิบครั้ง นะครับหรือ
ยาก
จนกว่าบอลจะนิ่งและขึ้นตรงแบบที่พี่จ๋ายทำนะครับ
แบบนี
ใช่
้
ขั้นที่สามก็ ทำสี่ครั้งนะครับสลับขายี่สิบห้ารอบทำเลยพี่จ๋าย สองสามสี่อ่าแล้วก็จับนะครับ ทำแบบนี้ไปยี่สิบห้ารอบ หรือเหมือนเดิมครับ จนกว่าบอลจะนิ่ง พอเริ่มรู้สึกว่าทำได้สบายๆแล้วเราค่อยไปขั้นต่อไปนะครับ เอาละครับขั้นต่อไปก็หกครั้งนะครับ ทำแล้วจับขั้นนี้ ไม่ง่ายแล้วนะครับอ้าวพี่จ๋ายเตรียมตัวสาธิต นั่นแหละครับหกครั้งแล้วก็จับนะครับ
จะยากกว่าสี่ครั้งเยอะเลย
อ่าค่อนข้างจะยากนะครับถ้าบอลเฉไปเฉมาก็ไม่เป็นไรนะครับเดาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเริ่มรู้สึกว่า ทำได้ไม่ตกแล้วก็ค่อยไปขั้นต่อไป เอาละครับหลังจากผ่านหกมาได้ก็ขั้นสุดท้ายนะครับเราจะไปที่สิบกันเลยนะครับ ถ้าทำสิบได้บ่อยๆก็หมายความว่าเราน่าจะไปถึงร้อยถึงพันได้แล้วนะครับพี่จ๋ายเตรียมตัวสา อ่าสิบครั้งนะครับแล้วก็จับแล้วก็เริ่มใหม่ครับ
สิบครั้งนี้ถือว่ายากมากเลยนะ มันต่างจากสี่ครั้งอะโอ้โห
อ่าแล้วเราก็จะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำผ่านขั้นนี้ได้ก็หนึ่งร้อยทีก็น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ข้างเท้าด้านในแปอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะยากใช่ไหมครับเพราะว่าการทรงตัวจะยากแต่ถ้าเราใช้ผสมล่ะหลังเท้าแล้วก็หน้าขาไปด้วย เราก็จะเทพขึ้นมาทันทีดูครับ
ก็จะทำได้เป็นร้อยๆทันทีเลย
อ่านี่แหละครับเคล็ดลับ คือใช้ทุกส่วนสัมผัสบอลให้ได้นะครับในการเดาะ เราก็จะสามารถถึง หนึ่งพัน ครั้งได้อย่าง
ง่ายด่า
ง่ายได้
เพราะว่าแปรนี่จะมีส่วนสัมผัสที่เยอะพอสัมผัสที่เยอะ
นี่เยี่ยมมากครับ
ทำให้แม่นยำ
เดาะบอลไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าตั้งใจจริงทำได้แน่นอนถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามข้างล่างได้เลยนะครับหรืออยากให้เจเจใจใจฝึกท่าอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกดูนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสั่นกระดิ่งด้วยบ๊ายบ
คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์
บ๊ายบายสวัสดี
าย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
คุณบัว
ป๊าป๊าทำหัวใจจะวายให้พี่รู้อยู่ก่อน
ขอบคุณเสื้อสวยๆจากรถโซ่ด้ว
รุโซ
ย
ขอบคุณครับ
ใส่เล่นกีฬาก็ดีใส่เที่ยวก็ได้นะครับ
เย็นมากไม่ต้องเปิดแอร์เลย
เท่นะ ใส่สบายเลยนะ
สีหวานแหวว
Nice
ใน